สวัสดีครับ คิวแสนดีครับวันนี้มาดูเครื่องเสียงของน้าแป๊ะครับ เพิ่งออกงานเมื่อวานครับ
ฮะ
นี่เอาเก็บครับ
วันนี้ก็เปิด
เปิดได้ปะวันนี้เปิดเหรอ
แห่ไง
เอาแห่
กลับบ้าน
นี่เอามาจอดก่อนครับเอามาจอดก่อน
เข้าพรรษาแล้วหมดงานแล้ว
หมดงานแล้วครับ6x6ครับ6x6มาดู power ครับ นี่
ดูคุ้มพลังหน่อยสิ
ถุงรังครับ
มีแต่ของแรงทั้งนั้น
กองแรงทั้งนั้นครับ อันไหนตับกลางกับเบียด
FA ขับเบียด
กับ A กับเบียด
กับ ทับขับเบียด FA ขับ
นี่วะข้างบนนี่ปะ
กลางข้างหนึ่ง
กับกลางกับเบียด กับกลางกับเบียดครับ
ตัวล่างขับกลางขับเบียด
ตัวล่างกับกลางกับเบียดครับตัวบน
ตัวบนขับเบียดอย่างเดียว
กับเบียดอย่างเดียวครับ6x6ครับโหดครับ เตียงกลางก็2 เส้นครับ เตียงกลางกี่นิ้ว เตียงเบียดน่ะ
หนึ่ง
หน้า10 นิ้วอ่ะหน้า10 นิ้ว
เบียด18กลาง12
กลาง12เบส18ครับ นี่เราเอานะครับเอาลง นี่แต่ของเครื่องครับยืนดูนี่ ประมาณนี้ครับ ดูวิกไฟ เต็มแหลกเลยครับ มีไม้ด้วยไม้ลอยเหมือนของผมเนี่ยไม้ลอย
ลอยแค่ไหน
ของผม
ตัวเทนะจ๊ะตัวเท
ตัวเตะ สัญญาณ
200 เมตร200 เมตร
ต้อง100 เมตรครับสัญญาณไม้ต้อง100 เมตร ระบายรับระบายเลยครับ
200 เมตรแต่อย่าพี่เรียนไปจับตูดไม้นะ
นะ
สัญญาณหาย
โลโลดิโลโลดิ
ฮะ
โลโลดิ
อะไรไม่เปิด
อ่ะไปดูคลิปหน้าครับคลิปนี้ต้องลาทุกคนไปก่อนสวัสดีครับ คลิปไม่ยาวครับคลิปสั้นๆครับ